สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาแกงหน่อไม้นะคะ หนึ่งก็จะมี ผักเข็มทองพริก เอ่อ กระเทียม หอมแดง ฟักทอง แล้วก็ตัวเอกของเราก็คือหน่อไม้นะคะเพื่อนๆใบยะนางของเราจะใช้แบบผงนะคะเพื่อนๆซื้อมาจากหมาดไทยเนาะแบบผงเนาะเพื่อนอุดรจะเป็นคนที่เฮ็ดกับของง่ายมากพี่น้อง เราใส่ เมื่อกี้นี่สาวเราใส่เกลือไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้อัดคลิป แล้วก็รสดี กะไปเลย เพราะว่ามันต้องอร่อย มันต้องอร่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไรกินมันมีแกงหน่อไม้อย่างเดียว เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นผงนัวนะคะเป็นเป็นผงชูรสของเกาหลีพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเอาผักใส่ก่อน หม้อเราเดือดแล้ว ผักเก็บมาเมื่อคืนนี่เทาเบิดละพี่น้องตั๊กแตนก็กินแข่งก็ค้นแบบนี้ มาพี่น้องเราก็จะมาเล่านะคะช่วงนี้ก็คือจะมารอกับข้าวมันสุกเนาะตอนนี้ต้มเราก็จะมาเล่า เมื่อสมัยสี่ปีที่แล้วนะคะเรื่องที่สาวอุดรมาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ ทีนี้ หลังจากสี่ก่อนสี่ปีนั่นคือมาเองใช่ไหมแต่เรายังจะไม่เล่านะแต่ว่าคลิปนี้เราสาวอุดรจะมาเล่าเรื่องเอ่อ ประเด็นส้วมหลุมนะคะที่เคยบอกว่าจะเล่าเรื่องส้วมหลุมให้ฟัง เมื่อก่อนเนาะหนังเรื่องเอ่อ เด็ดตะวันใช่ไหมที่ซงจุงกิกับซองเฮเคียวกำลังดังใช่ไหมแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งสาวอุดรจำไม่ได้ที่ว่า นางเอกอ่ะปู่นางเอกเป็นเป็นเป็น เป็นเจ้าของไร่องุ่นใช่ไหมแล้วพระเอกก็เป็นคนงานที่เป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยงใช่ไหมส่วนนางเอกก็เป็นดีไซเนอร์ที่อยู่ในกรุงเทพกับพ่อกับแม่แต่ทีนี้ปู่ก็เลยจะยกยกมรดกให้กับนางเอกก็เลยจะให้นางเอกมาแต่งงานกับพระเอกแต่ว่าต้องมาเรียนรู้การทำงานสวนแล้วก็เห็นแบบเออ moment ที่แบบนางเอกมัดกงมัดแกะอะไรอย่างเงี้ยงานสวนโอ้โหอยู่ทางแบบท่ามกลางทุ่งองุ่นองุ่นดูสวยงามใช่ไหมคะ เราก็จินตนาการไปเราเราดูหนังเกาหลีมาเยอะกูก็จินตนาการไปแล้วยิ่งช่วงนั้นก็หนังเรื่องซงจุงกีเล่นกับซงเฮเคียวเล่นกำลังดังใช่ไหมพี่น้องที่ว่าพระเอกเป็นทหารนางเอกก็เป็นพยาบาลใช่ไหม ดังมากเมื่อสี่ปีที่แล้วเป็นช่วงที่จังหวะที่สาวอุดรก็ไปเรียนภาษาเกาหลีอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะพี่น้อง ก็คือกินนอนอยู่ที่โรงเรียนเลยนอนเอ่อสองโมงออกลงมาเรียนเที่ยงไปกินข้าวตอนตอนเย็นเรียนไปถึงห้าโมงเย็นแล้วก็เลิกไปกินข้าวแล้วกลับหอพักนอนใช่ไหม ตอนนั้นเราก็ติดหนังมากเว้ยกูก็คิดว่า กูไปเกาหลีแบบนี้กูต้องแบบเออเหมือนในซีรีส์แน่นอนเลยกูจินตนาการไปแล้วโอ้เหมือนในซีรีส์ทุกอย่างต้องเหมือนในซีรีส์แบบเป๊ะใช่ไหมคะซึ่งอาจารย์ที่สอนภาษาเกาหลีก็หล่อมากเป็นคนเกาหลีนะคะเป็นคนเกาหลีหน้าตาดีหุ่นดีนะคะ มันยิ่งเพิ่มแบบ แรงบันดาลใจให้เราอะเนาะที่เราก็เรียนเรียนเรียนแต่พอเรียนจบสัญญาจ้างออกเสร็จปุ๊บบินปั๊บไปอบรมอยู่ประมาณสองวันพี่น้อง สองวัน พอวันต่อมานายจ้างก็มารับใช่ไหมคะนายจ้างมารับเราใช่แล้วใช่ไหมนายจ้างก็ขับรถมารับทุกคนก็จะไปอยู่รวมทุกประเทศจะอยู่รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นนะคะเสร็จแล้วนายจ้างของใครของมันก็จะมารับเราที่ศูนย์กรมแรงงานเนาะที่นายจ้างสาวอุดรก็มารับสาวอุดรเนาะเอารถตู้มารับ ก็จะมีเพื่อนที่ถูกเรียกไปด้วยกันประมาณประมาณ หกเจ็ดคน แต่ว่าสาวอุดรกับพี่คนนึงก็คือจะได้ที่ทำงานที่เดียวกันใช่ไหม <coughs> เราคิดว่าเขาน่าจะแบบ อยู่ไล่ใกล้เคียงกันแล้วก็อาศัยมามารับแล้วก็เอาไปส่งกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นั่งรถประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงพี่น้องก็หลับไปนอนไปตื่นไปหลับไปมองภูเขามองทุ่งหญ้าอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้หลับไปทีนี้ตื่นมารถมันจอดเอ๊ะเราก็รู้สึกว่าเราตื่นขึ้นมาอ้าว แม่งฝั่งเนี่ยฝั่งขวามือมันเป็นทุ่งเป็นโดมเป็นโดมเป็นเฮาเป็นเฮาเฮาพริกน่าจะเป็นพริก เป็นทุ่งข้าวหันมาฝั่งซ้ายอ้าวมันเป็นเหมือนสแลมพี่น้องสแลมดำๆโค้งๆใช่ไหมคนที่ทำงานที่ประเทศเกาหลีงานสวนนี่จะรู้ใช่ไหมพี่น้อง ว่ามันคืออะไร มันก็จะเป็นเฮาโค้งๆสแลมดำๆข้างบนถัดไปก็เป็นเฮาเรียงกันก็เป็นทุ่งข้าว เขาก็บอกลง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 บอกพวกสาวอุดรลงเราก็คิดว่าเออ น่าจะให้กูลงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเถ้าแก่กูคงมารับใช่ไหมเพราะว่าในสัญญาจ้างมันเป็นบ้านใช่ไหมที่พักของสาวอุดรมันเป็นบ้านเนาะ บอกให้ลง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 สาวอุดรก็ลงก็ลากกระเป๋าตุ้งตุ้งตุ้งติ้งเข้าไปพอหลุดเข้าไปในสแลมดำเฮาแค่นั้นแหละพี่น้องมันเป็นตู้คอนเทนเนอร์เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องห้องฝั่งละประมาณสิบกว่าห้องได้นะคะสองฝั่งสองฝั่งตรงกลางก็เป็นสแลมดำปูให้คนนั่งเนาะเขาก็กำลังคนงานกำลังก่อสร้างกันก่อสร้างกันเอ้า เราคิดว่าเอ้ยอะไรวะในสัญญาในสัญญาจ้างกูมีคนอยู่สองคนแล้วทำไมมันเป็นเฮาคือสรุปแล้วพี่น้องสาวอุดรไม่ได้ไปอยู่สวนประจำนะคะมันเป็นอาร์ไบต์แล้วเพื่อนที่มาอยู่ด้วยกันหกเจ็ดคนที่ขึ้นรถมาด้วยกันก็คือลงที่เดียวกันหมดเลย มันเป็นอาร์ไบต์ทีนี้อ่ะเราก็เออทำใจแล้ววะ เราก็ยังไม่เข้าใจงานแล้วเท่าไหร่ว่าเลยเราก็นั่งนั่งงงๆไปไอ้คน ก่อสร้างห้องก็สร้างไปทีนี้ปวดฉี่พี่น้อง ปวดเงียวก็เลยถามเขาพี่คะอยากเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็ถามเขาคนไทยใช่ไหมเขาบอกห้องน้ำยังทำไม่เสร็จเลยหนูเนี่ยเดินเดินตรงไปเลย นะตามพุ่งก่อยงก่อหญ้าอะไรเนี่ยเยี่ยวไปก่อนเขาพูดอย่างนี้เนาะเราก็อ่ะไปละกูก็หันซ้ายหันขวา มันก็จริงอยู่ว่าเมื่อก่อนเราไปไร่ไปนาใช่ไหมเราก็อาจจะเคยเข้าห้องน้ำแบบนี้เนาะเราก็เคยเข้าแต่คือแบบมันนานแล้วใช่ไหมเราก็มาอยู่กรุงเทพเราก็ไม่เคยเข้าเราก็รู้สึกเขินๆกันนะพี่น้อง มึงทุ่งข้าวเต็มแล้วเราก็แบบจะไปถอดกางเกงเยี่ยวใช่ไหม แต่มันก็มีคลองน้ำลึกๆลงไปใช่ไหมสาวดอยกระโดดลงไปในหันเราพี่น้องไปนั่งเยี่ยวในหัน ก็โอเคเราไปเยี่ยวใช่ไหมเรายังไม่ได้นึกถึงตอนที่เราปวดท้องใช่ไหม พอเยี่ยวเสร็จปุ๊บขึ้นมาเราก็คิดแล้วเดี๋ยวมันก็คงเสร็จแล้วก็คิดว่ามันก็คงเป็นห้องน้ำธรรมดาใช่ไหม ก็เลยเข้าไปนอนทีนี้เถ้าแก่ก็เลยให้พักสองวัน ก็คือรอพักพักร่างกายสองวันก่อนนะคะเพื่อพักผ่อนแล้วจะให้ทำงานใช่ไหม ช่วงนั้นคือปวดท้องคือห้องน้ำมันทำไม่เสร็จปวดท้องสาวอุดรก็อันไว้พี่น้องคนเก่าเขาบอกว่าให้ไปขี่เลยขุดหลุมขี่ขุดหลุมขี่ คือเราไม่ชินนึกออกไหมมันขี้ไม่ออกเราก็อั้นไว้อั้นไว้ก็เจ็บท้องเจ็บกับบ่ยอมเขามันก็อั้นไว้แล้วมันก็หายนะพี่น้องเนาะ เขาก็อั้นไว้หลายมือเขาสามมือเขาเขาก็อั้นไว้เขาก็บ่ยอมเขาเขาก็รอว่าห้องน้ำเดี๋ยวห้องน้ำเสร็จห้องจะไปเขานะบัดนี้ พ่อมือที่สามบัดนี้เฒ่าแก่เขาเจ้าก็จัดงานจัดงงจัดงานให้เฮาไปเฮ็ดงานสวนนั้นสวนนี้แล้วก็ห่อโคงห่อข้าวไปอะไรอย่างงี้เนาะพอไปฮอดสวนพริกพี่น้องกินข้าวกินกาแฟลงไปแล้วมันเจ็บท้องพี่น้องมันเจ็บท้องมันไม่ไหวแล้วก็เลยไปบอกเฒ่าแก่ว่าอยากอยากไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเขาก็ชี้ไปนู่นเลยแล้วก็มองไปประมาณสิบเมตรพี่น้องมันสี่เหลี่ยม เป็นสีน้ำเงินสีแดงเนาะแต่ว่าตรงของไอ้อัลบั้มที่สาวอุดรไปมันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมเขาก็สีไปพุ่นเนาะก็บอกให้สาวอุดรไปเขาเราก็ไปเลยเขาบอกว่าเอาทิชชู่ไปด้วยเราก็ดึงสาวเอาทิชชู่เข้าไปเนาะก็ถือไปวิ่งวิ่งไป ด้วยความปวดท้องเปิดพรวดเข้าไปพี่น้อง กลิ่นลืม คือแบบเหม็นมาก เหม็นมากเพื่อนๆคือเหม็นมากแต่ว่าทุกคนมันปวดท้องแล้วเนาะเราก็มองกันเอ้ยเหม็นแล้วก็ทิชชู่ปิดจมูกไว้ คนมันปวดท้องหลายมือแล้วคิดดูว่าเราไม่ได้เข้าห้องน้ำสองสามวันแล้วมันอัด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 เข้าไปมันเจ็บท้องบ่ไหวนะก็เลย เปิดประตูมันแคบๆเข้าไปเนาะพี่น้อง คือจินตนาการได้เลยพี่น้องพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็น มันจะเป็นเขาเฮ็ดไปแบบเป็นหลุมลงไปพี่น้องบางบางบางส่วนก็จะเป็นแบบว่ามันเขาไปเอาทอเอาแบบ คล้ายๆทอน้ำมันใหญ่ๆพี่น้องฝังฝังลงไปแล้วก็เป็นเป็นหลุมกลมๆเนี่ยแล้วก็เอาชักโครกไปวาง ชักโครกไปวางแล้วชักโครกมันมันเหมือนนั่งยองๆบ้านเราพี่น้องแต่แต่ รูตรงที่เราเวลาเราขี้ลงไปเราถ่ายลงไปน่ะมันไม่ได้เล็กๆมันไม่ได้เหมือนบ้านเรานะคะมันเป็นรูกลมใหญ่ๆเลยรูกลมใหญ่ๆที่แบบว่าเวลาเรานั่งแล้วเราขับถ่ายลงไปก็คือว่ามันใหญ่ชนิดแบบว่าเราถ่ายลงไปอย่างเงี้ย ขี้อ่ะ อุจจาระของเรามันร่วงหลุดลงไปเลยมันไม่ได้ติดขอบส้วมนะพี่น้องคือมันใหญ่มากก็คือขามึงหลุดลงไปนี่มึงลงไปทั้งตัวมึงเลย นึกออกไหมเพราะว่ามันไม่มีน้ำกรดมันไม่ได้มีน้ำล้างมันไม่ได้มีน้ำกรดคือถ่ายลงไปเสร็จปุ๊บเอาทิชชู่เช็ดแล้วก็ทิ้งลงไปในโถเลย ทิ้งลงไปในหลุมนั่นเลยนะพี่น้อง คือเห็นครั้งแรกคือแบบ คือเหม็นมากคิดดูว่า แล้วแล้วขี้ตรงนี้เขาจะตักเอามาทำปุ๋ยนะพี่น้อง อันนี้สาวอุดรรู้มาทีหลัง ด้วยความว่าปวดท้องหนักมากแล้วเราก็มองแบบอย่างนี้เนาะมันก็มองไม่ค่อยเห็นเพราะมันมืดใช่ไหมแล้วก็มองงี้เรายังไม่ได้มองเห็นข้างล่างนะคะพอก้าวขาโยงโยขึ้นจะไปเหยียบยองๆขึ้นแล้วพี่น้องคือหลุมคือรูมันใหญ่มากชักโครกบ้านเรามันแบบมันไม่ได้เห็นข้างล่างใช่ไหมแต่อันนี้คือเขาทำแบบว่า แค่ที่นั่งยองๆสองฝั่งตรงนี้แล้วก็เป็นหลุมกว้างอย่างเงี้ยคือมองลงไปคือเห็นขี้ข้างล่างเลยอะ คือขี้ลงไปแล้วขี้มึงไม่ไม่ได้ติดโถนะคือมันหลุดลงไปในหลุมเลยมึงเช็ดทิชชู่เสร็จแล้วมึงก็ทิ้งลงไปในหลุมเลยอะแล้วคนก็ไปขี่ซับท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 ับกันไว้นะพี่น้อง คือเหม็นมาก คือเหม็นมากแต่ด้วยความที่ มันปวดท้องมันไม่ไหวเราก็ไปนั่งยองๆโกงโกะไกลๆเนาะ <laughs> ยานเจ้าของตกลงไปคือกัน มันไม่ไหว แล้วก็ขี้ลงไปคือแบบ แล้วมันก็แล้วคิดดูว่าแก๊สมันสะสมกันแล้วมันดันขึ้นมาดันขึ้นมาแบบ คือรูรูมันใหญ่มากพี่น้องถ้าสาวอุดรขาหลุดตกลงไปคือตกลงไปในถังขี้เลยอะแล้วมองลงไปคือเพื่อนเพื่อนรู้ไหมคะเม็ดพริกเม็ดถั่วเม็ดงาคือเห็นหมด <laughs> เหม็นมากนั่งแบบโอ้ใจจะขาดแล้วเรื่องปวดท้องบ่ไหวโจกยาดมขึ้นมาดมสูด เชื่อไหมคะเราคิดว่าถ้าเราดมยาดมแล้วเราจะไม่ได้กินกิน ของขี้ขี้มันเน่าอ่ะเฮาสิบ่ได้กินมันบ่พี่น้อง สูดเข้าไปเฮ้งแต่ว่าเหม็นตืมพี่น้องดูดเข้าไปปุ๊บแบบกินตึ๊บเข้าไปแบบอื้อหือฝ่าวเสร็จตูดแลนออกมาหากออกข้างนอกพี่น้อง โอ้ยเฒ่าแก่เพิ่นก็ยืนเฒ่าแก่สวนก็ยืนค้ำแอวหัวขวัญเฮาบัดนี้พี่น้อง สาวมาสาวดอนมาหากแลหากได้กินข้าวบ่ได้สองสามมื้อคึดพ่อขี้พี่น้อง <laughs> นางหยอดแนมลงไปแล้วคิดดูว่าขี้มันทับถมลงไปกี่วันแล้วมันเน่าอ่ะ เนี่ยคือส้วมหลุมเกาหลีสาวอุดรเข็ดมาก แล้วบ่ยอมเข้าส้วมหลุมอีกเลยตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาสาวอุดรไม่ยอมเข้าเลย แล้วแบบ คือแบบโอ้โหคือกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวตรงส้วมหลุมนี่แหละคนเรามันทนละได้แต่มันทนเรื่องส้วมไม่ได้นะพี่น้องปวดท้องอ่ะแล้วหลังจากนั้นสาวเวลาสาวอุดรปวดท้องก็คือ เอาบอกจอบไปขุดขี้น้ำน้ำคู่น้ำน้ำคู่น้ำมันคลองหนอกคลองน้ำพี่น้อง เมื่อก่อนเราทำไม่ได้แต่ว่าด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดใช่ไหมเราอยู่ในสังคมอย่างนั้นเราก็ต้องทำใช่ไหมเจ็บท้องมากห้องน้ำอยู่หมองพักบ้านละแล้วนะพี่น้อง ถือจอบไปแล้วไปขุดหลุมขี้ ขวดขวดขวดไว้ โอ้ยนี่แหละพี่น้องอยากจะเล่าส้วมหลุมให้ฟัง วันนี้ส้วมหลุมก็จบไว้แค่นี้นะคะพี่น้องทุกคนจินตนาการออกใช่ไหม กับข้าวเราก็จะสุกแล้วทีนี้ส้วมหลุมเราก็จบไว้แค่นี้นะเดี๋ยวสาวรอนจะมาเล่าเรื่องอื่นในงานสวนให้ฟังนะคะส่วนวันนี้ก็ขอจบไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะมาเร็วไปเร็วนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย